เมื่อเช้ายังตามต่อเนื่องนะคะพี่อุ๊ดอ่ามาเลย เมื่อเช้าก็ให้การบ้านไปพี่อุ๊ดเป็นอย่างไรบ้างฮะเรื่องราวของตัวธุรกิจแบงก์เรื่องราวของเทรนด์ดอกเบี้ยมันลงแต่หุ้นมันไม่ลงมันยังไงกันเนี่ย เชิญค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมเปิดหน้าจอจะได้เร็ว น่าจะมีเวลาเหลือน้อยแล้วมั้งนะ
ค่ะค่ะ
โอเคอ่ะคืออันนึงเมื่อกี้ที่พี่ม่อนค้างไว้ฮะเท่าที่เวลาที่มีจำกัดในการดูคือปกตินักลงทุนประเทศเองอ่ะจะมีการซื้อหุ้นอยู่ไม่กี่ตัวกี่กลุ่มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูจากในนี่คือเป็นตัวที่เขามีการซื้อเยอะนะเห็นไหมครับว่ามันจะมีในนั้นนะมันจะมีถ้าอันนี้มันคือสิบลำดับแรกอ่ะมันมีหุ้นกลุ่มธนาคารอ่ะก็คือสามตัวแล้วล่ะ นะครับแล้วก็ลงมาอีกสองตัวนี่คือเป็นหุ้นที่เรียกว่าฝรั่งเขาเทรดอยู่ปกติ นะครับหุ้นที่เทรดปกติหุ้นที่ฝรั่งเขาเทรดได้อย่างน้อยมันต้องมี volume ในการเทรดเยอะพอควร นะครับไม่งั้นมันจะเทรดไม่ได้แล้วก็อีกอันนึงคือหุ้นแบงก์เองอ่ะส่วนใหญ่ก็มีการจ่ายเงินผลนะยิวในอดีตนะก็ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันนี้ยิวมันเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ บวก นะครับถึงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวบางตัวได้ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อขายกันอีกอันนึงนะครับอันนี้เมื่อกี้ที่มันบอกว่าแล้วทำไมแบงก์มันถึงดูหลังๆมันถึงน่าสนใจนะครับนอกจากฝรั่งเทรดแล้วเนี่ยที่มาที่ไปก็คือเรื่องของการจ่ายเงินปันผลครับ Dividend Payout นะครับของแบงก์ไทยปรับตัวสูงขึ้นนะครับแบงก์ไทยปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างจะ เยอะเหมือนกันนะ Dividend คือกำไรร้อยจ่ายสามสิบกลายเป็นกำไรร้อยจ่ายเจ็ดสิบนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนะครับมันก็เป็นตัวที่เพิ่มขึ้นอีกอันหนึ่งเนี่ยในต่างชาติเองถามว่าแล้วแล้วหุ้นแล้วต่างประเทศเนี่ยเป็นยังไงอันนี้ผมไม่ได้เห็นข้อมูลชัดเจนของของหุ้นอเมริกาหุ้นยุโรปแต่ว่าหุ้นในอเมริกายุโรปหรือส่วนใหญ่เนี่ยจะได้อานิสงส์จากเรื่องของตัวบอนด์นะสังเกตดีๆฮะอันนี้เป็นของไทยเฉพาะไทยนะฮะเนี่ยฮะเส้นสีส้มๆเนี่ย bond yield เราลงไป หนึ่งจุดสามหก ผมจะบอกได้เลยว่าถ้าเกิดดูจาก bond yield ลงไปแบบนี้ capital gain ของจากการลงทุนในในตราสารพวกนี้จะสูงผมยกตัวอย่างให้ตัวดู เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี งบล่าสุดนะครับอันนี้เป็นสินทรัพย์ทางการเงินนะครับที่วัดมูลค่ายุติธรรมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเลขว่านี่ครับ สังเกตดูหน้าจอตรงตรงกล่องนี้ครับจะพบว่าตัว ตัวในแง่ของนี่ฮะจะพบว่าคอลัมน์นี้นะครับคอลัมน์นี้นะครับเราจะพบว่าเนี่ยการบันทึก กำไรเนี่ยจากการ จากเงินลงทุนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะมากนะฮะจาก หนึ่งพันเก้าร้อย มาเป็น สามพันเก้าร้อย เลยจากขาดทุนมาเป็นกำไรนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยพอเข้าไปดูงบเนี่ยมันจะกลายเป็นการลงทุนพวกพันธบัตร นะครับเป็นพวกตราสารหนี้การลงทุนต่างๆพอร์ตที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆประเทศ หรือที่อื่นก็จะเป็นลักษณะเดียวกันคือกำไรจากพอร์ตนะครับกำไรจากพอร์ตเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นส่วนหนึ่งของในตัวของ ตัวแบงก์เองที่ทำให้น่าสนใจ แล้วก็แบงก์เองเนี่ยปกติในการทำ fair value ของแบงก์ทุก ๆ ที่ในโลกจะเป็นการทำ fair value บนอิงกับเศรษฐกิจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นฟื้นขึ้นเนี่ยมันก็จะดีอย่างอเมริกาเองเนี่ยยุโรปเองเนี่ยมันดีขึ้นนั้นเนี่ยเขาก็จะดีจากเรื่องตรงนั้น แต่ของไทยเนี่ยอาจไม่ได้ดีจากเรื่องเศรษฐกิจ แต่เราไปดีจากเรื่องของการจ่ายเงินปันผล
ลงทุน
แล้วก็กำไรจากหุ้นของธนาคารที่แต่ละตัวนั้นเนี่ยก็เรียกว่ากำลังจะทำ new high ครับ ผมกำลังจะบอกว่าหุ้นธนาคารไทยเนี่ยกำลังจะทำ new high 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 สูงสุดของเขาที่เคยทำในอดีตเนี่ย อันนี้ผมยกตัวอย่าง เอส ซี บี นะ แต่ธนาคารอื่นๆก็เป็นลักษณะเดียวกัน เอส ซี บี เนี่ยเคยมีกำไรที่สูงสุดมาแล้วเนี่ยปี สิบหก ประมาณนั้น วันนี้กำไรของ เอส ซี บี เนี่ยกำลังจะขึ้นชน high ตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วมันเนี่ยเรื่อง earning เรื่องกำไร เรื่องปันผล เรื่องกำไรพอร์ตเนี่ยมันเป็นเหตุผลหลักๆครับที่ทำให้กลุ่มธนาคารเนี่ยได้รับความสนใจจากนักลงทุนเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็เขาเป็นกลุ่มที่เรียกว่าใน sector เป็นหนึ่งใน sector หนึ่งเดียวของหนึ่งใน sector ของตลาดที่มีความปลอดภัยจากในเรื่องของความเสี่ยงรอบด้าน แบงก์เนี่ยมีความเสี่ยงที่มีอยู่เขาเรียก environment หรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่แบงก์อยู่เนี่ยมีสถานการณ์ที่ดีกว่ากลุ่มอื่นๆ กลุ่มพวกส่งออก กลุ่มค้าปลีก กลุ่มน้ำมันปิโตรเนี่ยมีปัจจัยลบเต็มไปหมดเลย แต่ว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยเป็นกลุ่มที่อยู่อยู่แบบประเภทไม่ค่อยมีปัจจัยลบเท่าไหร่ครับ นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมหุ้นแบงก์ไทยเนี่ยหลังๆมาเนี่ยมันถึงมันถึงค่อนข้างจะครองใจนักลงทุนขึ้นมาได้นะครับ นี่คือเหตุผลครับ
แต่แบงค์แบงค์จริงๆ core business ไม่ได้โตใช่ไหมแต่โตมาจากการลงทุนบอนด์ลงทุนอย่างอื่นแทนหรือยังไงฮะ
โอเคครับต่อถ้าเกิดเราดูจากอันหน้าจอนี้อันจอนี้จะเป็น loan เป็น loan ของเขานะครับ loan ของเขาเนี่ยแบงก์เนี่ยจะเห็นว่าโบ loan ของเขาเนี่ย สิ้นธันวามีสอง สองจุดสองล้านล้านบาท ปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ สองจุดสอง ล้านล้านบาทเท่ากัน loan ไม่ค่อยโตมาก แต่ไปส่วนไปได้ได้จากส่วนอื่นขึ้นมา
อืม
แล้วก็แบงก์เขาจะมีกำไรที่เรียกว่า นิมอ่ะมันค้ำอยู่ครับหลังๆมารู้สึกว่าส่วนต่าง นิมเนี่ยมันจะเยอะขึ้นด้วยนะ แต่มันไม่ได้เยอะแบบมากๆนะ ผมเปิดดูไม่ทันแล้วนะ แต่ว่า นิมของแบงก์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณสองกว่าๆถึงสามเปอร์เซ็นต์นิดๆประมาณ
สอง ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นรายได้ประจำครับเป็นราย
ก็คือถ้า คือเอ่อตัว loan เท่าเดิม นิมเท่าเดิมแต่ว่าสิ่งที่แบงก์จะชนะกันได้ก็คือการ transform ธุรกิจใช่ไหมฮะว่าตัวตัวเองจะมีการ
ถูกครับ
transform ธุรกิจจาก core business แบบไหนอย่างไรอ๋อ
ถูกครับ เพราะเนี่ยถ้าเกิดเราดูจากงบแบงก์เนี่ยเห็นไหมครับว่าถ้าเกิด
ได้ค่ะพี่อุ๊ด
growth growth year on year เนี่ยจะเห็นว่าถ้าเป็นรายได้จาก operation เนี่ย ติดลบหมดเลย แต่ปรากฏไปได้จากเรื่อง extra ขึ้นมาแทน นี่คือแบงก์ครับ
อืม ก็แปลกดีนะแบงก์เดี๋ยวนี้แบงก์ก็ทำธุรกิจอย่างอื่นมากขึ้นเนาะดิจิทัลดิจิทัลอะไรอย่างงี้นะนั่นคืออ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะมัวจะมาปล่อยสินเชื่อเพื่อกินส่วนต่างดอกเบี้ยมันไม่โตแล้วล่ะอ่ะ
ถูกครับ
ต้องดูประเทศไทยว่าจะมีแบงก์ไหนบ้างที่ชนะในรอบนี้โอเคขอบคุณมากเลยนะคะพี่อุ๊ดขอบคุณค่ะ
ใช่ครับโอเคครับสวัสดีครับ <chuckles>
จริงๆพอร์ตพี่อุ๊ดคือ เอส ซี บี นักลงทุนอ่ะก็แจ้งนักลงทุนไว้ก่อนในช่วงที่แล้ว